สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เราจะเรียนกันเกี่ยวกับ การวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติด้วยโปรแกรม SPSS for Windows เวอร์ชัน28 ในคลิปนี้ก็จะ แนะนำการติดตั้งโปรแกรมนะโปรแกรมนั้นสามารถดาวน์โหลดได้ที่ไหนนะ ดาวน์โหลดแล้วติดตั้งยังไงนะมีขั้นตอนให้เห็นชัดเจนนะแล้วก็ แนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะ ก่อนจะไปหน้าถัดไปก็นะแนะนำก่อนว่าเพลงที่เปิดตอนต้นคลิปจามจุรีศรีจุฬานะ สนใจฟังเพลงนี้จนจบก็นะไปเปิดดูใน YouTube โปรแกรม SPSS เวอร์ชัน28 นะ นิสิตจุฬานะบุคลากรของจุฬาก็สามารถไปดาวน์โหลดมาใช้งานนะผ่านทางเว็บนี้นะ itchula.ac.th นะ เข้ามาที่นี่ก็จะมีนะ เมนูต่างๆนะ อีเมลบุคลากรอีเมลนิสิตนะสำหรับนิสิตใหม่ก็อาจจะเคยเข้ามาที่นี่แล้วนะ มีโปรแกรมต่างๆที่นะ มีประโยชน์ใช้งานในการเรียนการสอนนะ โปรแกรม VPN นะมีความสำคัญยังไงเดี๋ยวก็จะแนะนำถัดไป แล้วก็ในยุคสมัยที่เรียนกันนะออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom ก็มีให้ นะดาวน์โหลดใช้งานที่นี่นะ เพราะฉะนั้นโปรแกรมนะ SPSS นะสามารถดาวน์โหลดผ่านเว็บนี้นะ itchula.ac.th นิสิตและบุคลากรของจุฬานะดาวน์โหลด SPSS เวอร์ชัน28 ได้ที่ไหน นะเมื่อกี้ก็แนะนำนะชื่อจริงไปแล้วนะเว็บ IT จุฬา ถ้าลืมก็ไม่เป็นไรนะเข้ามาทาง Google นะพิมพ์ตัวนี้ก็ได้ SPSS IT จุฬานะ เดี๋ยวก็จะขึ้นตัวนี้เป็นตัวช่วยเราโปรแกรม SPSS IT จุฬาเนี่ยนะ คลิกเข้าไปเลยนะคลิกเข้าไปเลย มันถ้าจำชื่อจริงได้นะ itchula.ac.th ก็พิมพ์เข้าไปโดยตรงเลย ถ้าลืมก็พิมพ์ชื่อย่อนะเดี๋ยว Google ก็จะช่วยค้นหาให้ นะนี่ก็เข้ามาทาง Google นะ ก็มีเว็บให้เลือกนะ itchula.ac.th เนี่ยเข้าไปเลยนะ มาอ่านนะคำอธิบายกันนิดนึงเนี่ย SPSS เป็นโปรแกรมวิเคราะห์สถิติ โดยมหาวิทยาลัยมีสิทธิ์ใช้งาน SPSS เป็นลิขสิทธิ์แบบ Concurrent เนี่ยแปลเป็นไทยก็คือนิสิตจุฬาใช้งานได้ฟรีหรือจะเลือกตัวนี้ก็ได้นะ พอมาถึงขั้นตอนนี้ก็เข้าไปเลยนะเข้าไปที่เว็บนี้ล่ะขณะนี้ก็ตอบคำถามแล้วนะว่าโปรแกรม SPSS เวอร์ชัน28 เก็บไว้ที่ไหนนะจะเข้ามาทาง Google หรือพิมพ์ที่อยู่เองก็ได้นะ IT จุฬานะ Service SPSS นะ เข้ามาเป็นขั้นเป็นตอน พอเข้ามาที่หน้านี้นะ โปรแกรม SPSS เป็นโปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูลสถิติต่างๆในการทำงานการวิจัยเนี่ยเน้นว่าใหม่นะก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นเวอร์ชัน22เนี่ย มีให้บริการแล้วนะเราก็ดาวน์โหลดมาเดี๋ยวติดตั้งใช้งานเลยนะอ่านหนังสือเพิ่มอีกนิดนึง SPSS เป็นโปรแกรมวิเคราะห์สถิตินะสถิติของนักเรียนม.6 นะเข้ามาปี 1 ก็ สามารถใช้ได้นะ โดยมหาวิทยาลัยมีสิทธิ์ใช้งาน SPSS เป็นลิขสิทธิ์แบบ Concurrent เนี่ย User License แปลเป็นไทยก็คือนิสิตจุฬาใช้งานได้ฟรีนะเลื่อนหน้าจอไปสักนิดนึงนะ SPSS เวอร์ชัน28นะ จะใช้กับเครื่อง Mac หรือ PC นะดาวน์โหลดให้ถูกต้องนะใช้กับ Windows หรือใช้กับ Mac นะ สนใจเวอร์ชั่นเก่าก็ได้ SPSS เวอร์ชัน22 ก็นะในคลิปนี้ก็แนะนำตัวนี้นะ SPSS เวอร์ชัน28เนี่ย ดาวน์โหลดได้เลยนะ ดาวน์โหลดแล้วเนี่ยนะ Directory Download ของคอมพิวเตอร์ของเรานะคอมพิวเตอร์ PC นั่นนะดาวน์โหลดแล้วก็อาจจะไปอยู่ใน Directory Download ก็จะขึ้นสัญลักษณ์ตัวนี้นะอ่ะผ่านขั้นตอนแล้วนะเก็บไว้ที่ไหน นะดาวน์โหลดยังไงก็คลิกแล้วมันก็ดาวน์โหลดไปที่นี้ตอนนี้สมมุติว่า มีโปรแกรมนี้อยู่ในเครื่องแล้ว อ่ะเน้นอีกทีนึงเนี่ยผู้มีสิทธิ์ใช้งานนะนิสิตจุฬา บุคลากร ของจุฬานะ อ่านรายละเอียดนิดนึงนะ สามารถใช้งานสำหรับการเรียนการสอนนะการทำงานวิจัยที่ไม่ใช่เชิงพาณิชย์นะ ใช้ได้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของมหาวิทยาลัยนะ ของนิสิตก็ใช้ได้แหละนะ หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ของอาจารย์บุคลากรและนิสิตนะ สงวนสิทธิ์การใช้งานสำหรับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเท่านั้นนะ ตรงนี้สำคัญที่ขีดเส้นใต้นะ หากทำงานภายนอกมหาวิทยาลัยนะ ไม่ได้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของจุฬาเนี่ยหมายถึงทำงานภายนอกอย่างนั้นนะทำงานที่บ้านนะ ต้องรันโปรแกรมผ่าน VPN เดี๋ยวก็จะอธิบายต่อว่า VPN คืออะไรนะ ส่วนทีนี้ก็นะ ยังใช้เวอร์ชัน22 อยู่นะ เวอร์ชัน28 นะเท่าที่ใช้งานอยู่ก็ใช้งานได้นะ Windows 10 นี่ลง เวอร์ชัน28 ได้นะ มีโปรแกรมอยู่ในเครื่องเราแล้วนะต่อไปเราจะติดตั้งแล้วนะ คู่มือการติดตั้ง SPSS เวอร์ชัน28 สำหรับ Windows นะ ไม่เคยใช้เครื่อง Mac ก็ไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะใช้แต่ Windows เนี่ยคู่มือติดตั้งโปรแกรม SPSS นะ เรียกว่าคู่มือแต่ดาวน์โหลดมาจริงๆมีกระดาษหน้าเดียวนะ อ่ะคลิกซะเลยนะ ดาวน์โหลดขึ้นมาแล้วนะ แปลว่าตอนนี้เราดาวน์โหลดมา 2 อันแล้วนะตัวโปรแกรม SPSS เตรียมจะติดตั้ง แล้วก็คู่มือการติดตั้งนะ ในคลิปนี้ก็จะอธิบายการติดตั้งนะผ่านทางคู่มือเนี้ยนะคู่มือการติดตั้ง SPSS เวอร์ชัน28 สำหรับ Windows นะเรียกว่าคู่มือนะแต่ตัวจริงมีเรียกว่ากระดาษ A4 หน้าเดียวแหละนะ วิธีการติดตั้งโปรแกรม SPSS เวอร์ชัน28 สำหรับ Windows นะ ดาวน์โหลดโปรแกรมได้ที่นะเมื่อกี้ดาวน์โหลดมาแล้วนะ ก่อนเริ่มการติดตั้งจำเป็นต้องเชื่อมต่อ VPN ให้เรียบร้อยก่อน หากยังไม่มีโปรแกรมนะก็ให้ดาวน์โหลด นะเพราะในคู่มือนี้เนี่ยเราก็ดาวน์โหลดโปรแกรม VPN ได้เลยนะเดี๋ยวข้อ 2 ข้อ 3 ก็จะอธิบายต่อไปนะข้อ 1 นี่สำคัญก็คือ ก่อนจะติดตั้งนะก็ดาวน์โหลดโปรแกรมนี้มาเตรียมไว้ใช้งานก่อนนะ โปรแกรม VPN อยู่ที่ไหนนะ ถาม Google VPN จุฬา มันก็วิ่งมาที่นี่ละนะ ดาวน์โหลดเลยนะดาวน์โหลดโปรแกรมมาเลยนะบริการ VPN เป็นบริการสำหรับอาจารย์บุคลากรและนิสิตของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะ ที่ทำให้ใช้บริการต่างๆภายนอกมหาวิทยาลัย ดาวน์โหลดตัวนี้ไว้นะก็จะได้ใช้งานเรื่อยๆนะ ติดตั้งง่ายนะรันติดตั้งง่ายกว่า SPSS นะก็เลยไม่มีคู่มือให้ดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วแล้วก็ติดตั้งเลย พอติดตั้งแล้วเนี่ยรันโปรแกรมปุ๊บเนี่ยนะ ทำการติดตั้งโปรแกรมนะ VPN แล้วนะพอเปิดที่นะบนหน้าจอก็ Start Menu นะ พอขึ้นหน้าต่างได้นะเนี่ย Connect to VPN นะก็ใส่นะ Account ของเรา Password ของเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะติดตั้งง่ายกว่า SPSS นะ อ่ะนะ VPN อยู่ที่ไหนบอกที่เก็บแล้วนะ ติดตั้งง่ายนะ ดับเบิลคลิกที่ตัวโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมานั่นแหละนะ พอจะเข้าสู่ VPN ก็ใช้ Account ของเรา Account นิสิตนะ Account บุคลากรนะ อ่ะผ่านขั้นตอนนี้นะ มี VPN ละ เน้นอีกครั้งหนึ่งนะ ข้อ 1 ก่อนเริ่มการติดตั้งจำเป็นต้องเชื่อมต่อ VPN ให้เรียบร้อยก่อนนะ หากยังไม่มีก็ดาวน์โหลดมาและติดตั้งนะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว Connect เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เป็นหน้าจอที่ Copy มา VPN นั่งทำงานที่บ้าน นั่งทำงานนอกจุฬานะ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะ เปิดไฟล์ติดตั้งนะ ไฟล์ก็หมายถึงโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมานี่แหละนะโปรแกรม SPSS เวอร์ชัน28เนี่ย ส่วนใหญ่ก็อยู่ใน Directory Download นะ รันโปรแกรมนี้เลยนะ ดับเบิลคลิกที่โปรแกรมนะหรือบางทีก็ รันเป็นแอดมินอะไรก็ตามนะรันโปรแกรมแล้วนะ พอโผล่นะหน้านี้มานะจอภาพเป็นแบบนี้ก็ คลิก next นะ เน้นอีกครั้งหนึ่งนะ ข้อ1นะติดตั้ง VPN ติดตั้งเรียบร้อย Connect เรียบร้อยแล้วนะดับเบิลคลิกโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมา พอขึ้นหน้าจอแบบนี้นะ เรียบร้อยแล้วก็กด next คำอธิบายเหล่านี้เนี่ยนะ ในคู่มือการติดตั้งนะ เป็นกระดาษหนึ่งหน้านะเรียกว่ากระดาษ A4 หนึ่งหน้าก็ได้นะ แต่นี่มาตัดเป็นชิ้นเพื่ออธิบายเป็นขั้นเป็นตอนนะเพราะว่า เวลาติดตั้งจริงๆบนจอภาพจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะยอมรับนะยอมรับแล้วก็ next ไปเลยนะ พอมารูปนี้นะก็ ยอมรับแล้วก็กด next ต่อ นะพอมาหน้านี้เนี่ยนะสั่งติดตั้งเห็นไหม install นะคลิกเลยนะ จริงๆต้องรอสักครู่นะอันนี้มาข้อ 2 แล้ว เมื่อติดตั้งเสร็จกด finish นะ ตอนนี้ถือว่าติดตั้งโปรแกรมในเครื่องของเราเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเป็นขั้นตอนนะ activate โปรแกรม นะนี่ติดตั้งเสร็จแล้วนะ กด finish แล้วนะ โปรแกรมจะถูกเปิดขึ้นนะและปรากฏหน้าต่าง activate ให้เลือกนะ run license wizard ตัวนี้นะ เลือกตัวนี้นะ อ่ะกดละ พอเข้ามาก็นะมีคำอธิบายเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะ กด next ต่อ นะพอกด next ไปแล้วเนี่ยนะพอขึ้นหน้าต่างอันถัดไปนะเลือก option นี้นะ Concurrent User License นะแปลเป็นไทยก็คือนิสิตจุฬาใช้งานได้ฟรี กด next ต่อนะถัดไปพิมพ์ข้อความนี้ลงไปในช่องนี้ ตอนนี้อ่านไม่ค่อยชัดอะนะใครอยากอ่านก็ไปอ่านเองบนจอภาพตัวเองนะ พิมพ์ข้อความนี้ลงไปในช่องว่างนะ จงเติมคำลงในช่องว่างนี่แหละนะ กด next ต่อ นะแล้วก็ ดูตัวหนังสือวิ่งไปเรื่อยๆนะ พอวิ่งเสร็จแล้วก็ สิ้นสุดการติดตั้ง กด finish ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว activate เรียบร้อยแล้ว พร้อมจะใช้งานแล้วนะแต่ก็มีคำเตือนบรรทัดสุดท้ายในคู่มือการติดตั้ง นะ การใช้งานโปรแกรมในทุกๆครั้ง หากใช้งานภายนอกเครือข่ายจุฬานะ จะต้องเชื่อมต่อ VPN ก่อนเสมอนะ เพราะฉะนั้นถ้านะใช้ Wi-Fi จุฬาทำงานที่จุฬาก็รันโปรแกรม SPSS ได้เลยนะแต่ถ้านั่งทำงานที่บ้านนอกเครือข่ายจุฬา นะ ต้องเชื่อมต่อ VPN ก่อน นะ มาดูนะตัวนี้นิดหนึ่งว่าคำว่าใหม่นะ new นะแปลว่าคู่มือนี้นะพิมพ์เมื่อวันที่ 9 กันยายน 2564 นะแปลว่า ยังไม่ถึงปีเลยใช่ไหม new นะ บางใครคิดจะใช้ SPSS นะเวอร์ชัน22 หรือเวอร์ชัน28 ใช้ได้ทั้งคู่นะ ติดตั้งเสร็จแล้ว Activate เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานแล้วนะ ในคลิปนี้นะ แนะนำสถานที่เก็บโปรแกรมนะ แนะนำแล้ว แนะนำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว การใช้งานนะ มาที่มุมล่างด้านซ้ายสุดนะสัญลักษณ์ Windows เนี่ย คลิกแล้วนะก็จะเกิดแอปพลิเคชันต่างๆให้เราเลือกนะ ถ้าโผล่มาทันทีก็เลือกเลยนะถ้ามันไม่โผล่ขึ้นมาก็ค้นหากันนิดหนึ่ง หรือเนี่ยในช่องว่างนี้ก็พิมพ์ไปเลย SPSS นะเดี๋ยวมันก็จะโผล่ตัวนี้ออกมาให้เห็นนะ IBM SPSS Statistics คลิกตัวนี้เลยนะคลิกหรือดับเบิลคลิกลองดูเลยนะอ่ะกดละ รอสักครู่นะ บนจอภาพก็จะขึ้นโลโก้ของ IBM นะ SPSS Statistics นะตัวเล็กๆนี่ก็คือเวอร์ชัน28 ตัวอย่างการเรียนการสอนในคลิปต่อๆไปนะก็จะสอนข้อควรทราบเกี่ยวกับ SPSS Data Editor นะการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ข้อมูลทางด้านสถิติ ในคลิปนี้ก็นะแนะนำอันที่1นะดาวน์โหลดโปรแกรมที่ไหน อันที่2นะติดตั้งทำยังไง นะอันที่3รันโปรแกรมเนี่ยก็ SPSS นะแล้วก็ คลิกเข้าไปแล้วก็โผล่มาที่หน้า Windows อย่างนี้นะ ส่วนคำอธิบายโดยละเอียดนะว่า 1 หมายถึงอะไร 2 หมายถึงอะไรนะ จะสอนให้ในคลิปต่อๆไป นะในคลิปนี้ก็ขอผ่านหน้านี้ไปก่อนนะ อันนี้เป็นตัวอย่างว่าในคลิปต่อไปจะสอนเนื้อหาให้ละเอียดมากขึ้นกว่านี้ คู่มือนะคู่มือกระดาษมีไหม คู่มือกระดาษมีนะ คู่มือ e-book มีไหมมีนะคู่มือที่เป็น e-book หาง่ายกว่านะ100 ปีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะ ได้จัดทำนะ หนังสือขึ้นมา1เล่ม นะแจกฟรีให้กับนิสิตนะ แต่ตอนนั้นยังเป็น SPSS เวอร์ชัน16นะถามว่าใช้งานได้ไหมนะใช้งานได้นะเหมือนกับคนที่เคยใช้นะ Microsoft Word นะ2003นะ Microsoft Word นะ เวอร์ชันต่างๆก็คล้ายๆกันนะหรือบอก Windows 7 Windows 10 Windows 11นะ การทำงานก็คล้ายๆกันนะ SPSS นะเวอร์ชัน28 ถอยมา 22นะถอยมา 17 ถอยมา 16นะโครงสร้างการทำงานสูตรสถิติจะคล้ายกันนะ แต่ถ้าอยากได้นะ SPSS เวอร์ชัน28 ตรงไปตรงมา ก็ต้องติดตามคลิปต่อๆไปกันนะ คู่มือนี้นะก็ ที่อยู่ตรงไปตรงมาก็พิมพ์ตามนี้เลยนะ แต่ถ้าจะใช้ Google ช่วยค้นหาก็นะพิมพ์ SPSS for Windows เวอร์ชัน16นะ ก็จะได้เป็น e-book นะเป็นหนังสือแจกฟรี หนังสือแจกฟรี e-book ก็มีแล้วนะคลิปสอนฟรีก็มีนะ2301286นะ ProbStat เป็นชื่อวิชาของนะ คณะวิทยาศาสตร์นะ รหัสวิชานี้ก็นิสิตคณะวิทยาศาสตร์ก็เรียนกันหลายคนนะ พอเข้ามาที่นะ YouTube พิมพ์ชื่อนี้เลยนะ จะมีนะเนื้อหาเกี่ยวข้องกับ SPSS นะที่ใช้งานได้เทียบเท่ากับ SPSS เวอร์ชัน28 นะ แต่คลิปเหล่านี้เนี่ยจัดทำตอนที่เป็น SPSS เวอร์ชัน22 นะ เนื้อหาก็ใช้ได้นะดูได้เลยนะแต่ถ้าจะบอกอยากได้นะ SPSS เวอร์ชัน28 จริงๆ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะ ในคลิปต่อไปนะจะสอนบทที่ 1 แล้วนะ ในคลิปต่อไปเนี่ยจะสอนบทที่ 1 แล้ว ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ SPSS เวอร์ชัน28 นะ เปิดจอภาพขึ้นมาแล้วนะรายละเอียดต่างๆการใช้งานเบื้องต้นทำยังไงนะแล้วก็สอนต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนกระทั่งนะ วิเคราะห์ข้อมูลทางด้านสถิติเบื้องต้นนะขั้นสูงนะ สนใจการใช้งาน SPSS ก็ติดตามกันในคลิปต่อไปนะ เนื้อหาในคลิปนี้ก็นะ 1 ดาวน์โหลดโปรแกรมมา 2 ติดตั้ง ทำงานนอกจุฬาต้องรันผ่าน VPN นะเปิดโปรแกรมเป็นแล้วนะ พร้อมแล้วนะ คลิปหน้าเราจะมาเรียนกันต่อไปนะเนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ